เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามนะฮะคำถามในข้อความจากเพจ เฟซบุ๊ก นะครับของผมก็คือเพจช่างจ๊อยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับขึ้นให้ดูแล้วผมจะอธิบายไปให้ฟังด้วยพอดีว่าน้องก็ถามเนี่ยก็ถามเกี่ยวกับเรื่องของเขาเปลี่ยนเสื้อนะครับเขาได้เสื้อมือสองมานะครับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยรถเขาไม่มีกำลังอัดนะครับเขาไม่มีกำลังอัดไม่รู้ว่าเขาไม่มีกำลังอัดหรือว่าเขาวัดกำลังอัดไม่ถูกต้องเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายไปให้ฟังคร่าวๆนะจะอธิบายไปให้ฟังนะครับเกือบทั้งหมดนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ขอเวลาสัก สี่ถึงห้า นาทีนะครับ สี่ถึงห้า นาทีถ้าใครที่กดเข้ามาดูแล้วก็ขอให้ดูให้จบแล้วกันนะครับจะได้เข้าใจ ในเรื่องของกำลังอัดว่ามันไม่มีกำลังอัดเพราะอะไรนะครับถ้าวาล์วไม่รั่วนะครับไม่มีกำลังอัดเพราะอะไรนะครับและหลายๆสาเหตุนะครับก็เดี๋ยวกลับไปดูที่กล้องหน้าเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับหลังจากที่ผมขึ้นข้อความจากเพจให้ดูแล้วนะ อ่ะนะครับเดี๋ยวไปดูกันกล้องหน้านะครับ อ่ะโอเคครับมาต่อกันที่กล้องหน้านะครับกล้องหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเสื้อลูกสูบเนี่ยเดิมๆแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือมันเป็นลูกสูบที่ เสียแล้วนะครับแล้วก็แหวนเนี่ยมันหลวมแล้วนะครับแหวนหลวมซึ่งปากแหวนเนี่ยมันห่างนะครับเดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูว่ารถเนี่ย ที่สตาร์ทแล้วมันไม่มีกำลังอัดเนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงมันเปิดมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับก็เดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะแกะแหวนนะครับแหวนกำลังอัดเนี่ยตัวที่หนึ่งกับแหวนกำลังอัดนะครับตัวที่สองเดี๋ยวผมจะมาลองใส่ในเสื้อสูบแล้วก็วัดระยะห่างนะครับปากแหวนให้ดูนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปด้วยนะครับอธิบายไปด้วยเอ่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขอเอาแหวนกำลังอัดใส่ไปก่อนนะ อ่ะนะครับ ผมขอใส่ไปหนึ่งตัวก่อนนะครับเอาแหวนกำลังอัดตัวที่หนึ่งนะครับใส่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเอาเวอร์เนียไม่ใช่เวอร์เนียพูดผิดนะครับเอา feeler gauge นะครับลองวัดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มต้น ที่เท่าไหร่เดีย เออ เอาเบอร์ ศูนย์จุดสองศูนย์ ก่อนแล้วกันนะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับลองวัดดูระยะห่างปากแหวนนะครับ นี่คือระยะห่างนะของปากแหวน แบบนี้คือมันไม่ปกตินะ คือมันไม่ปกตินะแบบเนี้ยรถปากแหวนที่มันปกติเนี่ยปากแหวนมันจะค่อนข้างชิดนะครับจะค่อนข้างชิดประมาณ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า เลยแหละนะครับบางที่ก็จะคว้านมาไม่ถึงซ้ำนะครับเนี่ยผมลองวัดดู หลวมเลยนะครับเกินมิลแน่นอนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเกินมิลแน่นอน นะครับอันนี้ ศูนย์จุดสองศูนย์ เดี๋ยวผมจะข้ามไปมิลหนึ่งเลยแล้วกันนะครับเอาความหนาความกว้างนะครับมิลหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ เอ่อ น่าจะมิลกว่าเลยแหละนะ จากที่ดูแล้วเนี่ย น่าจะเยอะพอสมควร นะครับอันนี้คือขนาดหนึ่งมิลนะ อ่าไม่ใช่นี่อันนี้ ศูนย์จุดแปดแปด โทษทีโทษที นะครับอ่ะ ศูนย์จุดแปดแปด เกือบเกือบมิลนี่แหละนะครับ ไม่มีแล้วสุดสุดแค่เบอร์นี้นะครับ อันนี้นะครับ ศูนย์จุดแปดแปด ยังเหลือช่องว่างก็ประมาณอีกประมาณครึ่งมิลเลย อันนี้มิลกว่าเลยด้วยซ้ำนะครับ มิลครึ่งมิลกว่าเลยด้วยซ้ำเนี่ยถ้าถามว่าทำไมรถมันไม่มีกำลังอัดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองวัดให้ดูตัวที่สองนะครับ อ่ะตัวที่สองอันนี้เป็นแหวนกำลังอัดตัวที่สองนะ ตัวแรกผมโยนทิ้งไปแล้ว อ่ะตัวที่สอง เดี๋ยวผมลองวัดให้ดูเท่าไหร่นะครับ อ่า อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่นะครับ โดยประมาณสองมิลกว่านะครับ อันนี้ไม่มีกำลังอัดแน่นอนนะครับ แบบนี้ไม่มีกำลังอัดมาแน่นอนนะครับ เนื่องจากอะไรนะครับ เวลาที่อ่าโดยปกติเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนโดยปกติเนี่ยร่องแหวนนะครับร่องแหวนที่มันเป็นลูกสูบปกติเนี่ยมันจะมีปากแหวนที่ชิดกันมากนะครับ ชิดกันมากขนาดไหนนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ไม่เกิน ศูนย์จุดห้า นะครับ ที่คว้านรันอินมาเยอะๆก็ไม่เกิน ศูนย์จุดห้า ครับ ระยะของปากแหวนนะครับ ถ้ามันเกินกว่านั้นนะครับ เวลาที่ลูกสูบเลื่อนขึ้นเลื่อนเลื่อนลงเนี่ยเข้าสู่จังหวะอัดเนี่ยมันจะทำให้นะครับทำให้กำลังอัดเนี่ยมันรั่วลงร่องแหวนนะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ ลองไปสตาร์ทดูนะครับลองใส่ลองใส่เครื่องแล้วก็ลองสตาร์ทดูนะครับอันนี้ควันออกนะครับ ควันออกแน่นอนท่วมแน่นอนนะครับ ท่วมเป็นไก่ย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เหมือนในคอมเมนต์นะฮะไม่ใช่ในคอมเมนต์ในคำถามนะครับ ของเอ่อทางช่องข้อความนะครับของเพจ เฟซบุ๊ก เนี่ยนะครับ ข้อความเนี่ยเขาถามมาว่ารถเขาไม่มีกำลังอัดเขาวัดกำลังอัดนะครับวัดกำลังอัดแบบไหน ซึ่งในข้อความที่ผมอ่านแล้วก็ผมเข้าใจในสิ่งที่เขาถามก็คือที่ผมเข้าใจได้ในสิ่งที่เขาถามก็คือเขาวัดกำลังอัดโดยการที่เขาอาจจะไม่ได้ใส่โซ่ราวลิ้นเข้าไปนะครับ ซึ่งวิธีการวัดกำลังอัดแบบนั้นนะครับ มันจะเป็นวิธีการวัดกำลังอัดที่ผิดนะครับ เป็นวิธีการวัดกำลังอัดที่ผิดผิดยังไงนะครับ วิธีการวัดกำลังอัดที่ถูกต้องเนี่ยบางคนเนี่ยประกอบเครื่องนะครับ เริ่มประกอบเครื่องพอประกอบไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับต้องการจะวัดกำลังอัดแต่ไม่ใส่โซ่ราวลิ้นนะครับ ไม่ใส่โซ่ราวลิ้นก็ก็ถ้าในเมื่อไม่ใส่โซ่ราวลิ้นเนี่ยวาล์วมันไม่สามารถ วาล์วไอดีไอเสียเนี่ยไม่สามารถเปิดปิดได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราเนี่ยไม่รู้กำลังอัดที่แท้จริง ถึงว่าเราวัดไปเนี่ยพอวัดไปเสร็จปุ๊บเนี่ยกำลังอัดมันก็ขึ้นนะครับ แต่ขึ้นนิดเดียวนะครับ ขึ้นไม่เยอะนะครับ ขึ้นไม่เยอะแบบนั้นก็เท่ากับว่ารถมันไม่มีรถมันไม่มีกำลังอัดหรอกนะครับ ก็อันนี้สรุปง่ายๆนะครับ ให้เข้าใจนะครับ ให้เข้าใจกันง่ายๆก็แล้วกันนะครับ ก็อันนี้ ผมตอบคำถามเขาแล้วกัน ก็ในข้อความนะครับ ในข้อความเพจนะครับ อันนี้ระยะปากแหวนนะครับ รู้สึกว่าเขาจะใช้ชื่อใช้เสื้อนะครับสองตัว ก็คือเขาบอกว่าเพื่อนเขาให้เสื้อมาหนึ่งตัวนะครับ ผมอยากให้ไปวัดดูระยะปากแหวนตัวนี้ด้วยนะครับ ว่าระยะปากแหวนของเขาเนี่ยมันเยอะขนาดไหน มันห่างเยอะขนาดไหน ถ้ามันห่างเยอะเกินไปโยนทิ้งได้เลยครับ หรือไม่ก็ต้องคว้านเปลี่ยนใหม่นะครับ คว้านเสื้อเปลี่ยนใหม่นะครับ เอาลูกสูบกับแหวนนะครับโยนทิ้งได้เลย ก็เอาเสื้อไปลงกลึงได้เลยครับ คว้านเปลี่ยนลูกใหม่นะครับ ส่วนวิธีการวัดกำลังอัดก็คือผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ ว่าต้องวัดกำลังอัดแบบไหนนะครับ ต้องวัดกำลังอัดแบบไหนถึงจะถูกต้องนะครับกำลังอัดถึงจะขึ้นนะครับ ก็ยังไงนะครับคลิปนี้นะฮะก็น่าจะมีเท่านี้นะฮะก็สำหรับน้องๆนะฮะที่เข้ามาถามผมในเพจก็เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปลงๆให้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็พยายามจะหาเวลาว่างทำคลิปลงนะครับ ก็ยังไงนะครับฝากกดติดตามนะฮะกด subscribe ไว้ด้วยนะฮะ ก็ไปแล้วกันนะคลิปนี้